เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กันด้วยคลิปที่ร้อนแรงที่สุดในโลกออนไลน์ เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการครับคุณผู้ชมครับ เกิดมีอาม่าคนหนึ่งไปขึ้นเสียงไปทะเลาะวิวาทกันกับเด็กอนุบาล กับผู้ปกครองกับนักเรียนที่กำลังนั่งเรียนกันอยู่ และบางคนก็กำลังนั่งรอผู้ปกครองมารับ ปรากฏว่าทะเลาะกันจนถึงขั้นลงไม้ลงมือ ไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ
เรื่องนี้เริ่มต้นจากอาม่าใส่หูฟังที่เป็นเครื่องขยายเสียง คืออาม่าอาจจะมีความผิดปกติในการได้ยินเสียง คือได้ยินเสียงเบานั่นเองนะฮะคุณผู้ชม ผู้ป่วยที่มีอาการประมาณนี้มักจะพูดดัง โดยที่ตัวเองไม่รู้ตัว เพราะเวลาเราพูดเราจะได้ยินเสียงเราด้วย ว่าพูดดังหรือไม่ดัง ปรากฏว่าอาม่าไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เลยพูดดังสนั่นหวั่นไหว ปรากฏว่าเด็กเขานั่งอ่านหนังสืออยู่บ้าง นั่งรอผู้ปกครองอยู่บ้าง มีเด็กชั้นอนุบาลคนหนึ่ง น้องเขาทนเสียงไม่ไหว เขาตะโกนด้วยคำไม่ค่อยจะสุภาพ และอาม่าตอบกลับด้วยความโมโห แล้วก็อาม่าก็ได้แนะนำให้เด็กคนนั้น คือเด็กที่อาม่าทะเลาะด้วยคนแรก ว่าไปหาที่เรียนใหม่ อาม่าก็แรงนะครับ อาม่าไม่ใช่ไม่แรง อยู่ๆก็ไปทะเลาะกับเด็กอนุบาล ผู้ปกครองของเด็กขอร้องอาม่าอย่าพูดคำหยาบ อย่าส่งเสียงดัง เหตุการณ์พัฒนาการต่อไปปรากฏว่าเด็กชายที่คิดว่าอาม่าด่าตัวเอง หรือด่าเพื่อน เลยเข้าไปบอกอาม่าว่า ขอให้เงียบและใช้คำสุภาพ เพราะที่นี่คือสถานศึกษา อาม่าก็เข้าใจผิดสิครับ คิดว่าน้องผู้ชายที่ตบอาม่านั้นเป็นพวกเดียวกันกับเด็กอนุบาลและผู้ปกครอง จึงเกิดเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละครับท่านผู้ชม ตบมาตบกลับไม่โกง ก็เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กอนุบาลนี่ครับ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น เรามาดูบทสรุปจากคุณนิบายัน นิบอซูกันเลยครับ